สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีวันหยุดของเจเจนี่แหละ วันนี้เจเจไม่ได้ทำงาน พามาเยี่ยมสวนหลังบ้าน เฮ้ย <laughs> อากาศยังหนาวอยู่เลยนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เลย เจเจจะมาเก็บผักไปลวกกินกับ กับอะไรดี อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทำไมมันเป็นสีขาวเต็มเลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ อุ้ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง เอ้ย อุ้ยตายแล้ว มัน มันหนาว เจเจก็มองตอนแรกอะมองตรงนี้เป็นสนามหญ้านะคะ เจเจคิดว่า คิดว่าเอ๊ะ มันเป็นดอกไม้หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น โอ้ยดูสิ ดูสิ ดูสิคะ โอ้ยตายละ เจก็มองเห็นสีขาวคิดว่าอุ้ย มันต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย มันต้องเป็นดอกไม้ดอกหญ้าหรือเปล่า เจจะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยมาดู พี่น้องคะน้ำแข็ง น้ำแข็ง <laughs> อยากจะบอกว่าหนาวอยู่เลยค่ะเนี่ย ขนาดแดดออกแล้วก็ยังหนาวอยู่เลย น้ำแข็งค่ะ แข็งจริงๆ แข็งโป๊กเลย พี่น้องค่ะ อุ้ยเพื่อนๆ อุ้ยตายแล้ว อึบ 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 <laughs> โอ้โห อันนี้สวยมากเลยอะ ดูดิ มันแท่งลงมาอย่างนี้เลยอะ อุ้ยมันหล่นใส่หัวแล้ว ดูดูสิ ดูสิคะ โอ้ยสวย มัน มันสวย มันหนาวแล้วมันก็เป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเปล่าเอ่ย เออสวยสวยสวย สวยดีสวยดี ดูดิดู ต้นไม้มันถูกแช่แข็งไปเลยอะ อุ๊ยอุ๊ย แกะได้ไหม อุ้ยน่าสงสารจังเลยพวกเธอ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โดนน้ำแข็งบาดมือซะละ พี่น้อง อืม อุ้ย น้อย อุ้ย อุ้ย น้ำแข็ง น้ำแข็ง ไม่ใช่แม่คะนิ่งนะคะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้ย ทำบาปต้นไม้ ตายแล้ว มันจับเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย จับเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย ไหลย้อย หนาวนะคะ ถึงว่าจะมีแดดช่วงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอากาศหนาวค่ะ อากาศยังหนาวอยู่เลย หิมะ เอ่อ หิมะ ไม่มี ไม่มี แต่ว่าหิมะบนยอดภูเขาก็ยังมีขาวโพลนอยู่นะคะ เพราะว่าวัลเลลออตตามันก็อยู่ติดเมืองสวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นเรียกว่าภาคเหนือตอนเหนือเลยเนาะ เออ เนี่ยค่ะ โอ้ สวยสวย อืม โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า นึกว่าดอกเห็ด อ้ายมองเห็นสีขาวๆเลยรีบเดินมาดูนึกว่าดอกหญ้าดอกเห็ดเพราะว่าเจเจอ่ะกำลังจะมาเก็บผักหลังบ้านค่ะ เจเจกำลังมาเก็บผักหลังบ้าน จะมาบอกเพื่อนๆว่ามันผักอันนี้มันกินได้ อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะอันนี้ต้นแอปเปิลกำลังติดดอกสีชมพูเลย นี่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  อ่ะโฟกัสก่อนอึ๊บ นี่ค่ะ ดอกดอกแอปเปิลนะคะดอกแอปเปิลแอปเปิลต้นนี้เป็นแอปเปิลเขียว นะคะเป็นแอปเปิลเขียวถ้ามันยังไม่อะไรมากอ่ะเจเจก็จะเอาไปทำจิ้มกับน้ำพริกน้ำปลาหวานอร่อยเหมือนกัน หอมค่ะต้นหอม <laughs> หอมต้นนี้เจเจได้กินกับมันตลอดเลยนะคะเพื่อนๆกินมาสามสี่ปีแล้วพอหน้าหนาวมันก็ตายนะคะแล้วพอหน้าร้อนพอจะเข้าหน้าร้อนปุ๊บพี่ต้องคำอื้อหือ รำคาญจริงพอเข้าหน้าร้อนมันก็ได้กินนี่ค่ะ สิ่งที่เจเจจะมาเก็บคือผักตัวนี้จ้า ตัวนี้ <laughs> คือผักตัวนี้ค่ะนี่เจเจจะเด็ดแล้วนะ เด็ดแล้วโอ้ยนี่ค่ะ เอ้ยเอาไปลวกกินกับเอ่อน้ำพริก น้ำพริกปลาทูน่าของเจเจนี่แหละค่ะทองคำหยุด โอ้ยเดี๋ยวมันนะสักครู่นะคะรำคาญมานี่ค่ะ นี่มันก็เกิดหลังบ้านทุกปีเจเจก็เก็บกินทุกปีนะคะ อืมว่าไรอึดอยากเด้อแนวอยากนะกินคอยคอยมีความสุขขึ้นอย่างนี้เจเจมีความสุขกับชีวิตทุกวันเลยค่ะอู้พี่น้องเพื่อนๆเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตมากไม่ค่อยไม่ค่อยมีเรื่องปวดหัวในชีวิต เพิ่งไปปล่อยเอา ไก่ออกจากเล้ามาเนี่ยผักนะคะนี่กินได้นี่เด็ดไปกินรอบนึงแล้วนะคะดอกมันจะเป็นสีเหลืองๆนี่ค่ะดอกที่เป็นสีเหลืองๆนี่ค่ะ เออ เพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก บางคนก็โพสต์ถามนะโอ้ยมันต้นมันสวยจังเลยมันกินได้หรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยกินได้ค่ะนี่ โฟกัสนี่ค่ะ กินได้ค่ะกินได้เนี่ย ผักอันนี้กินได้เด้อ อร่อยด้วยเจเจเอาไปลวกกินกับน้ำจิ้มกับน้ำพริกกับน้ำพริกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยฮะ สวัสดีค่ะทักทาย ตอนบ่ายๆของอิตาลีเนาะ เดี๋ยวเจเจขอตัวไปเก็บผักลวก น้ำจิ้มกินก่อนเนาะ เช้าเช้า